พระสมเด็จเกศไชโย เป็นหนึ่งในสามตระกูล พระสมเด็จที่ได้รับการยอมรับในวงการพระเครื่องว่า สร้างโดยสมเด็จพระพุทธาจารย์ โต พรหมรังสี วัดระฆังโฆสิตาราม กรุงเทพมหานคร รวมกับพระสมเด็จวัดระฆัง และพระสมเด็จบางขุนพรหม พระสมเด็จเกศไชโย ถูกสร้างขึ้นในช่วงราวปีพ.ศ. 2400 ถึง 2405 ในสมัยรัชกาลที่ 4 โดยสมเด็จพระพุทธาจารย์โต พรหมรังสี เพื่อนำไปบรรจุไว้ในองค์พระพุทธรูปปางสมาธิองค์ใหญ่ที่ท่านสร้างขึ้น ณ วัดไชโยวรวิหาร จังหวัดอ่างทอง ซึ่งผู้คนมักจะเรียกสับสนเป็นวัดเกศไชโย เนื่องจากชื่อพระเครื่อง เดิมที พระพุทธรูปองค์ใหญ่ที่สร้างขึ้นครั้งแรกนั้นได้พังทลายลงก่อนที่จะมีการบรรจุพระเครื่อง จึงได้มีการสร้างพระพุทธรูปขึ้นมาใหม่ และบรรจุพระสมเด็จเกศไชโย ลงไปในองค์พระภายหลัง เมื่อประมาณปีพ.ศ. 2406 ถึง 2407 พุทธลักษณะและพิมพ์ทรง พระสมเด็จเกศไชโย มีพุทธลักษณะเป็นพระพุทธรูปประทับนั่ง ปางสมาธิ ภายในซุ้มครอบแก้ว เอกลักษณ์สำคัญที่ทำให้พระสมเด็จเกศไชโย แตกต่างจากพระสมเด็จวัดระฆัง หรือบางขุนพรหมคือ กรอบกระจก มีขอบซุ้มสองชั้น ชั้นในเป็นซุ้มโค้ง และชั้นนอกเป็นกรอบสี่เหลี่ยมคล้ายกรอบกระจก อกร่อง องค์พระมักมีลักษณะอกที่ดูเป็นร่องลึก หรืออกวี บางพิมพ์มีลักษณะพระกรรณหรือหูที่ดูคล้ายบายศรี พระเกศแหลม โดยทั่วไปพระเกศจะเรียวแหลมขึ้นไป เนื้อพระสมเด็จเกศไชโย มีวรรณะหลากหลาย เช่น สีขาวนวล สีขาวอมเหลือง หรือสีเทา มีทั้งเนื้อหยาบและเนื้อละเอียด การสร้างในยุคแรกมีการทดลองใช้ผงวิเศษ 5 ประการ ผงเกสรดอกไม้ ปูนขาว และข้าวสุก แต่พบว่าเนื้อพระเปราะและแตกหักง่าย ต่อมาสมเด็จโตได้ทดลองผสมกล้วยหอมจันทน์ กล้วยน้ำว้า และน้ำมันตังอิ๊วเข้าไปด้วย ซึ่งช่วยให้เนื้อพระแกร่งขึ้น ลดการแตกร้าว ทำให้มีลักษณะเนื้อพระที่มีความหนึกนุ่ม แต่แกร่ง และมีผิวพระที่มีรอยปริ รอยแยก หรือรอยแตกระแหง ซึ่งเป็นเอกลักษณ์สำคัญในการพิจารณาความแท้ พุทธคุณ เช่นเดียวกับพระสมเด็จในตระกูลอื่นของสมเด็จโต พระสมเด็จเกศไชโย ก็ได้รับการยอมรับในพุทธคุณสูงด้านเมตตามหานิยม แคล้วคลาดปลอดภัย และโชคลาภ เป็นที่หวงแหนและใฝ่หาของนักสะสมพระเครื่องอย่างยิ่ง